สวัสดีจ้าเพื่อนๆช่องวาซ่าจ้า วันนี้จะมาแกงหน่อไม้ใบยะนางจ้ะ อยากกินได้ชะอมมา พริกแกงก็ไม่มีอะไรจ้าพริกกระเทียมหอม ตะไคร้จ้ะเพื่อนๆ โขลกเข้าด้วยกัน ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นใส่หน่อไม้ไปเลยค่ะ ดิฉันใส่ข้าวเบือไปหน่อยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาใส่น้ำปลาร้าเรามาปรุงกันเลยจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าไปเลย ต้มสุกไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ ทำเองจ้าแซ่บๆ ใส่ข้าวคั่วนิดหน่อยจ้ะ จากนั้นดิฉันก็จะใส่เห็ดใส่พริกใส่ชะอมไปเลยค่ะเพื่อนๆง่ายๆ สไตล์บ้านๆ เดี๋ยวมาดูอีกทีจ้า อันนี้เป็นเห็ดใส่เห็ด เป็นเห็ดโคนญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูอีกทีกันเลยจ้า ว่าเป็นไงสีสัน โอ้ยน่าทานมาก นานๆได้ทานจ้าทำกิน อร่อยมาก แซ่บๆพอดีเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรารอเดือดอีกพุงเราก็ ปิดไฟได้เลยจ้า ค่ะเพื่อนๆแกงหน่อไม้ใบยะนางของเราก็เสร็จแล้วนะคะเป็นไงบ้างจ้ามาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ